ค่ะ ในที่สุดเราก็ได้เข้ามานะคะ สมความรอคอยนะคะ ได้เข้ามาในพระราชวังแล้วนะคะ ค่ะ หนูอ๋อมคะ เป็นไงคะ สมความตั้งใจไหมคะ
สมความปรารถนาเลยค่ะ ถือว่าโชคดีมากค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่แดงคะ เป็นไงคะ เราได้รอคอยกันมาแล้วสมพูดไม่ออกดีใจนะคะ
การรอคอย2 ชั่วโมงค่ะ
นี่ค่ะ การรอคอย 2 ชั่วโมงคนญี่ปุ่นยังไม่ได้เข้าเลยนะคะเราได้เข้ามานะคะ
2 ชั่วโมงเนาะ 2 ชั่วโมง
นี่คือในพระราชวังนะคะ นี่นะคะ คนญี่ปุ่นบางคนยังไม่ได้เข้าเลยนะคะ เราได้เข้ามาก็ถือว่าโชคดีแล้วนะคะ นี่ ภายในพระราชวังของในหลวงประเทศญี่ปุ่นนะคะ คนเยอะมากนะคะ ก็ เราก็สมความรอคอยนะคะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ถ้าใครอยากจะมาก็มาต่อแถวเอาแต่เช้าเลยนะคะ อาจจะได้เข้า เจอฝนเจอแดดเรียบร้อยนะคะ2 ชั่วโมงเต็มนะคะ
จากแดดแล้วมาฝน
ที่ จากแดดแล้วก็มาฝนนะคะแล้วก็มาหา
จากฝนแล้วมาแดด
แล้วก็มาแดดแล้วก็มาหาคนสวยใช่ไหมคะ <laughs> สมความตั้งใจนะคะ
วันนี้ลัคกี้ค่ะ
อ๋อ การที่ฉันเป็นคนถ่ายไม่มีใครถ่ายให้เลย
เอาแต่เสียงไปก่อนก็แล้วกัน
อ๋อก็บอกให้เอาเสียงนะคะแล้วเราก็หันมาทางเรานิดหนึ่ง <laughs> อ่ะถ่ายให้พี่หน่อย หันกล้องมานี่เลย ค่ะเราสมความตั้งใจที่ได้เข้ามาข้างในนี้นะคะ
ค่ะ วันนี้พี่จุ๋มเป็นไกด์กิตติมศักดิ์นะคะ พาเข้ามาชมพระราชวังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครบรอบ 80 ปีของในหลวงของญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ถือว่าโชคดีมากที่ได้เข้ามา ตอนแรกว่าจะไม่ได้เข้านะคะ เพราะฝนตก
ค่ะ
ก็ยืนรออดทนรอจนฝนหยุด ตอนนี้ฝนตก ท้องฟ้าเปิดสว่างไสวนะคะแสดงว่าพวกเรามีบุญมากที่ได้มาประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้เข้ามาในพระราชวังนะคะ
ค่ะ ขนาดคนญี่ปุ่นยังไม่ได้เข้าเลยเนาะ ค่ะ
อาศัยพี่จุ๋มนะคะ วันนี้ได้บารมีพี่จุ๋มพาเข้าชมค่ะขอบคุณพี่จุ๋มมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ สนุกค่ะ 長い待てる。
อืม
雨も降って。
อืมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ タイ語できますね。
อันนี้หน่อยนะ
あ、นี่หน่อย タイ行ったことありますか？
ใช่ค่ะ
ああ。1日からタイ来た。
อ๋อ
うん。
สวัสดีค่ะ
私日本の住んでてるから。
อืม
はい。
อืม
ตอนนี้เราได้เจอคนญี่ปุ่นนะคะ เคยไปเมืองไทยนะคะどうですか待ってる長い
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
どうですか
<laughs> 私日本語だけしかわからない。待ちましたね。暑いし。でも天気きれい。
ก็บอกว่าเขาได้แต่ภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะแล้วเขาบอกว่าท้องฟ้าดีนะคะ ตอนนี้กำลังแดดดีเลยนะคะ
雨、うん。
ありがとうございましたね
雨が降った後なのでね、葉っぱがとっても綺麗だしね、
นะ
新緑が綺麗です。
ก็ そうですねก็บอกว่าฝนตกแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็มีใบไม้สวยนะคะก็สมการรอคอยนะคะมาเตลุงว่ามาชิไงในですね
うん。ใช่ค่ะ
嬉しいですねありがとうございました
ขอบคุณค่ะ
何コップカーだけ。
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่นะคะ เราก็ต้องมายืนคอยตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ได้เข้ามาสมใจของเรานะคะ คนที่ได้เข้ามาก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะ
ตอนนี้รอเข้า ตอนนี้จะรอเข้า
รอเข้าไปข้างใน ไปข้างในก่อน
混んでますね。
ใช่でもここ入ってきたからまだ嬉しいですね。
うん。入れてよかったです。
入れてからよかったね。
さすが。
あ、
ああ、お坊さん。
ブダ。
ブダ。
うん。インドの、瞑想するブダ。昨日は鎌倉大仏で。
ああ、そうですか。
え
うん。
すごいですね。ツアーじゃなくて、こっちに住んでらっしゃるんでしょ？
住んでらっしゃる。
そうです。
うん。
はい。息子はもう来たけど、息子の後ろがいるから入ってこられない。
あ、
諦めて帰った。
あら、
あ、じゃあ、お母さんは頑張って。
残念ね。
そうです。そうです。 <laughs> 女性が強いからね。
でもね、これはとてもいい機会です。
そうですね。
もう見られないです。
昨日から分かってた。
ああ、そうですか。
はい。
よかったですね、来られて。
昨日教えてくれて、ね、今日本当上野行こうかなと思って、ここ、もう一回行ってた。
ああ、日本に住んでいる人でも向こう来るチャンスはないですから。
ないですね。だから嬉しいね。よかったね。ตอนนี้เราก็คุยกับคนญี่ปุ่นนะคะ
そうなんです。
ก็คือการรอคอยก็สมความปรารถนาค่ะคนญี่ปุ่นก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ คือใครที่ได้เข้ามาได้ก็ถือว่ามีบุญนะคะ จริงไหมคะคุณอ๋อม
わかんないけど懐かしい。
นะคะ ก็ถือว่าบุญมากนะคะ กับการรอคอยและการอดทน
คนญี่ปุ่นเขายังดีใจนะคะ
จริงนะคะ ประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากเลยค่ะที่วันนี้ได้มาเข้าพระราชวังนะคะ
นะคะ ค่ะก็สมความปรารถนานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะต้องไปเกียวโตกันต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวจากความหวังดีและความโชคดีของอ๋อมนะคะ แล้วก็แม่ชีแดง แล้วก็หนูแดงนะคะ กับและตัวดิฉันเองนะคะ <laughs>